สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ผมนำหลวงปู่ทวดนะครับ ที่สร้างโดยหลวงพ่อรุ่งวัดตรังคภูมิพุทธาวาสนะครับ หลวงพ่อรุ่งเนี่ยอย่างที่หลายท่านทราบนะครับ ท่านเป็นเกจิดังนะครับของอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ เป็นที่เคารพนับถือ ของ ประชาชนและลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ หลวงพ่อรุ่งเนี่ยนอกจากท่านจะสร้างเหรียญจะสร้างพระของท่านเองแล้วนะครับ ท่านยังได้สร้างหลวงปู่ทวดไว้หลายรุ่นนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นแรกของท่านนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดที่ท่านสร้างเป็นรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นแรกของท่านเนี่ยจะสร้างในปีพศ สองห้าศูนย์สองนะครับ ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสองนะครับ เดี๋ยวเรามาชมมาศึกษากันนะครับ ว่า หลวงปู่ทวดรุ่นแรกของท่านเนี่ย มีจุดสังเกตหรือมี มี เทคนิค ที่ควรจะดูประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาศึกษากันนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นแรกหลวงพ่อรุ่งวัดตรังกภูมินะครับ จะเป็นเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดของท่านนะครับ จะสร้างเป็นเนื้อว่านนะครับ องค์นี้นะครับเสียดายมากนะครับ ที่ปลายด้านบนเนี่ยจำรุดนะครับจำรุดหักบินไปนะครับ แต่ก็เป็นเป็นข้อดีนะครับ ที่เราจะได้สังเกตเราจะได้ดูเนื้อแบบชัดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษากันนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการดูของแท้ของเก๊ของผมนะครับ เราดูที่เนื้อก่อนนะครับ ผมจะดูที่เนื้อเป็นอันดับแรกนะครับ เนื้อของพระรุ่นนี้นะครับ จะมีด้วยกันสองสีสองแบบนะครับ สีแรกที่พบเจอมากที่พบเจอบ่อยที่สุดคือสีน้ำตาลอมขาวประมาณนี้นะครับ สีออกน้ำตาลขาวๆเนี่ยเป็นเนื้อที่พบเจอมากนะครับ พบเจอมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ นี่สีจะออกน้ำตาลขาวๆประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อที่เจอหลักๆเลยนะครับ สำหรับรุ่นแรกหลวงปู่ทวดนะครับ ของ หลวงพ่อรุ่งนะครับ ส่วนเนื้อที่สองครับ เนื้อที่สองเนี่ยจะหายากและเป็นที่นิยมนะครับ จะหายากและราคาสูงกว่ากว่าเนื้อเนื้อน้ำตาลแบบนี้นะครับ เนื้อที่สองเนี่ยจะออกเขียวเขียวคล้ำๆนะครับ จะออกสีเขียวเขียวดำดำคล้ำๆนะครับ ปิดจากเนื้อนี้นะครับ เนื้อเนี่ย เนื้อขององค์นี้นะครับ จะออกน้ำตาลขาวนะครับ แต่อีกเนื้อหนึ่งที่หายากนะครับ จะออกเขียวคล้ำนะครับ เขียวคล้ำ หรือบางคนเรียกเขียวข้านมะลินะครับ เขียวข้านมะลิ เดี๋ยวลองส่องดูเนื้อขององค์นี้นะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเนี่ย จะประมาณนี้นะครับ เนื้อหงา นี่ลองดูนะครับ จริงๆแล้วองค์นี้ก็เป็นเป็นพระที่สวยนะครับสวย สวยพอสมควรนะครับแต่เสียดายนะครับเสียดายที่บอกว่าปลายเนี่ยมันมันหักไปนะครับนี่นะครับ เนื้อเนี่ยเนื้อของเขาจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเนื้อแท้แบบนี้นะครับ นี่คือเนื้อแท้ๆนะครับ เห็นไหมครับ บางท่านเนี่ยบอกว่าหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับมีความแข็งนะครับความแข็งมากนะครับแข็งเหมือนหินนะครับนี่ แต่องค์นี้เสียดายนะครับเสียดาย เจ้าของเดิมเขาไม่รู้ทำยังไงนะครับพลาดท่า เลยบินนะครับนี่ ปลายบินเลย ราคาหายไปเยอะนะครับแต่ก็ผมก็เอามาให้ศึกษากันนะครับมาเอามาให้ศึกษาเนื้อนะครับดูความแท้ของเนื้อนะครับนี่ครับเนื้อเนี่ยจะต้องแบบนี้นะครับ นี่เนื้อเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อที่พบเจอมากนะครับพบเจอบ่อยนะครับเนื้อขาว เนื้อน้ำตาลขาวนะครับประมาณนี้ครับนี่เนื้อนี้จะพบเจอบ่อยนะครับส่วน อีกอย่างนะครับ อีกอย่างอีกจุดหนึ่งที่ที่ที่เราใช้แยกดูของแท้ของเก๊นะครับสองนะครับพิมพ์นะครับ พิมพ์เนี่ย เขาจะทำออกมาคล้ายๆกับหลวงปู่ทวดของวัดปะโกะนะครับ หลวงปู่ทวด หลังหนังสือเนื้อโลหะของวัดปะโกะนะครับนี่นะครับ พิมพ์เนี่ยจะทำออกมาคล้ายกันมากนะครับเห็นไหมครับจะมีหลวงปู่ทวดนะครับนั่งขัดสมาธิอยู่และมีลูกแก้วนะครับวางอยู่บนมือนะครับนี่วางอยู่บนมือและตรงฐานที่อาสนะที่รองนั่งนะครับจะมีอักขระยันต์นะครับจะมียันอยู่นะครับ ยันนี้นะครับบางองค์ก็จะติดชัดนะครับบางองค์ก็จะติดชัดบางองค์ก็จะติดลางๆครับมันอยู่ที่การปั๊มการพิมพ์นะครับและก็การเก็บรักษาด้วยนะครับ จะชัดหรือไม่ชัดเนี่ยมันอยู่หลายปัจจัยนะครับ แต่จริงๆแล้วองค์นี้ คือลักษณะรูปร่างเนี่ยคือสวยนะครับสวยสวยเห็นไหมครับนี่นะมีพอจะมีจมูกมีหน้าตาอยู่บ้างนะครับแต่อย่างที่บอก เสียดายนะครับ ปลายเขาบิ่นไปนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่องค์พระก็จะประมาณนี้นะครับ องค์พระองค์นี้จะออกล่ำๆนะครับจะออกล่ำๆนะครับแต่บางองค์ออกรีบๆก็มีนะครับออกรีบๆก็มีแต่หลักๆนะครับหลักๆส่วนใหญ่นะครับของเก๊เนี่ยเนื้อจะไม่ค่อยเหมือนนะครับเนื้อเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนแต่องค์พระเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับอีกอย่างนะครับอีกอย่างที่สำคัญนะครับดูที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับจะมียันนะครับนี่ยันนี่จะต้องแบบนี้นะครับยันเนี่ยตัวจะต้องหนาๆแบบนี้นะครับยันจะต้องประมาณนี้นะครับ ความโตความหนาของตัวยันนะครับ ยันเนี่ยจะมีหลายตัวนะครับ จะมีหลายตัวมีหลายแบบนะครับมีที่ผมเห็นนะครับ มีอยู่ประมาณสี่ตัวสี่แบบนะครับยันด้านหลังนะครับ รุ่นแรกเนี่ย ด้านหลังจะมียันนะครับ นี่นะครับ กองเก๊นะครับ ยันเนี่ยจะตัวรีบตัวเล็กนะครับ ความหนานะครับ ความหนาของเก๊จะทำไม่ได้นะครับ ของเก๊ตัวยันด้านหลังจะทำไม่ได้นะครับ ยันก็จะมีประมาณสี่ตัวนะครับ ถ้าไม่รวมยันที่เขาปั๊มซ้อนครับ ไม่รวมยันที่เขาปั๊มเบิ้ลนะครับ จะมีอยู่ที่ผมเคยเห็นนะ สี่ตัว ไม่แน่อาจจะมีตัวที่ห้าก็ได้ครับ อาจจะมีหลันยันตัวที่ห้าก็ได้นะครับ เออ นี่ครับ ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะมนมนนะครับ เห็นไหมครับนี่นะ ด้านข้างเนี่ยจะมนมนนะครับ นี่จะไม่ค่อยเป็นเหลี่ยมนะครับ แล้ว นอกจากหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อรุ่งเนี่ย ท่านยังได้สร้างหลวงปู่ทวดไว้หลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นเยอะแยะมากนะครับ หลวงปู่ทวดที่ท่านได้สร้างไว้นะครับ แต่หลักๆที่นิยมนะครับ ก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกคือจะแบบนี้นะครับ นี่คือรุ่นแรก รุ่นหลังๆนะครับ ท้ายฐานตรงก้นนะครับ บางองค์ก็จะมีอุดตะกรุดไว้นะครับ จะมีฝังตะกรุดไว้ตรงก้น ด้านล่างนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ แต่รุ่นแรกส่วนใหญ่ที่พบเจอเนี่ยจะไม่ค่อยมีตะกรุดนะครับ จะไม่มีตะกรุด แต่ด้านหลังเนี่ยจะมียันนะครับ เห็นไหมครับ รุ่นหลังๆนะครับ รุ่นหลังๆปีสองกว่าสามกว่าเนี่ย ปีสามกว่าเนี่ยจะอุด อุดตะกรุดไว้บริเวณนี้นะครับ ที่ก้นนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยจะไม่ค่อยมียันนะครับ จะไม่มียันนะครับ รุ่นหลัง และเนื้อเนี่ยจะออกสดๆกว่านี้ครับ จะออกเปียกๆคล้ำๆกว่านี้ครับ เนื้อของหลวงปู่ทวดรุ่นหลังนะครับ รุ่นหลัง อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ เผื่อว่าใครเจอใครมีนะครับ หลวงปู่ทวดที่สร้างประมาณปีศูนย์กว่าปีหนึ่งกว่าเนี่ย สร้างเยอะนะครับ สร้างเยอะสร้างหลายวัดนะครับ มีทำออกมาหลายวัดมากนะครับ รวมทั้งพระที่ อาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับ ปีศูนย์ศูนย์กว่าเนี่ย สร้างหลายรุ่นนะครับ สร้างเยอะ บางคนก็ไม่รู้นะครับว่าออกวัดไหน ถ้า คนที่รับต่อๆกันมาเนี่ยเขาไม่บอกว่าเป็นของวัดไหนวัดไหนเนี่ย บางคนไม่ทราบนะครับ บางคนเขาเขาไม่ทราบ เออ ทำให้ ทำให้ไม่รู้นะ ว่าพระเนี่ยมีค่ามีราคาแค่ไหนเนี่ย คือไม่รู้เลย แต่ คือสุดท้ายเนี่ย เราก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่รู้คุณค่านะ เออ ไม่รู้ราคา ไม่รู้คุณค่า ทำให้ ทำให้ มัน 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 มันไม่มีค่าในสายตาเรา แต่จริงๆแล้วเป็นพระที่เขา เขาเล่น เขาเก็บ เขาหา เขาสะสมกันนะ ยกตัวอย่างเหมือนพระรุ่นนี้นะครับ พระรุ่นนี้เขาก็ เขาก็หากันเยอะนะ ครับ เขาเก็บ เขาหากันเยอะนะครับ นี่เป็น เป็นหลวงปู่ทวด สร้างโดยหลวงพ่อรุ่งวัดตรังคภูมิพุทธาวาสนะครับ รุ่นแรกนะครับ ปี ศูนย์สองนะครับ ปี สองพันห้าร้อย สองนะครับเพื่อใครเจอหรือใครมีนะครับแบบนี้นะครับพระแบบนี้นะ ลองส่งมาให้ผมดูได้นะครับนี่ถ่ายรูป add ไลน์ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ นี่บางทีผมอาจจะรับเช่านะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีนะครับ add ไลน์เบอร์โทรนี้นะครับเบอร์โทรผมเองนะครับ add ไลน์แล้วส่งรูปมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหลวงพ่อรุ่งเอ้ยหลวงปู่ทวด ของที่สร้างโดยหลวงพ่อรุ่งวัดตรังคภูมิพุทธาวาสนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ